สวัสดีครับชาวกันพาทุกท่าน ก็ไม่เจอกันนานเลยครับสำหรับการรีวิวกันพลาครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังจะเป็นเจ้าหุ่น <laughs> เบ้อยู่นะครับสายเบ้ สำหรับเจ้านี่นะครับ rms 179 จิม 2 นะครับ ที่อยู่ในภาคของ zeta เนาะตัวนี้ ออกมาตอนปี 2011 มาเปิดดูกันเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวปี 2010 กว่า ซึ่งก็ประมาณอายุประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ แผงมันระเนระนาดมากเลยว่ะ สีแดงนะ เขาแยกเป็นโล่มาให้แบบนี้ ตัวนี้สีขาวเป็นสีขาวเลยนะ สีขาวโจ๊ะเลย ไม่เหมือนกับจิมตัวก่อนนะที่มันจะออกสีเขียวๆ โอเค แล้วก็มี effect part มาให้ นี่ effect beam มาให้ ซึ่งจิม High Grade ตัวก่อนไม่มี จิมหนึ่ง แล้วก็ เขาทำ detail หัวมันสวยดีนะเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็จะเป็นแผงใหญ่ multicolor มันมีอยู่3ห่อเนาะ มีกี่แผงวะ 1 2 3 4 5 6 7 7แผงนะครับ ไม่รวม polycap นะ แล้วก็มีหุ้ย ไม่มีสติกเกอร์ฟอยล์นะ มันเป็นเหมือนสติกเกอร์ใสป่ะ แบบเนี้ย มีสติกเกอร์ใสมาให้ ตัวนี้ถือว่า option มันแปลกๆเนาะ คือผมไม่เคยต่อ High Grade ที่มัน เอ้ย หรือว่ามีวะ อ๋อ มันมีตัว origin เนาะ ที่มันเขาจะให้สติกเกอร์ใสมาแบบนี้ แต่นี่มันหุ่นเบ้เขาก็ยังให้มันเนาะ ไปต่อก็ประมาณนี้ครับสำหรับ High Grade มันก็จะเป็น ใช่อย่างที่คิดหรือเปล่า โอเค เป็นกระดาษแผ่นเดียวยาวๆแบบนี้ แล้วก็พับเอา ฝั่งนี้ก็จะเป็น วิธีต่อก็ไม่เยอะนะ มีหลักๆมีแค่2หน้าเอง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นภาพสีแบบนี้ อู้สวยสวยสวย สีสันสวยงาม แต่ไม่รู้ว่า detail จะเป็นตามนี้หรือเปล่านะตอนเวลาต่อ <laughs> นี่เขาจะมีเรียง ไทม์ไลน์ของแก๊งจิมมาให้นี่แบบนี้ ซึ่งวันนี้ที่เราจะต่อจะเป็นเจ้า ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไป ประกอบดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิ ประกอบเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับจะมีข้อสังเกตนิดนึงตรงที่ สีนะครับ มันจะไม่ ตรงตามปกเป๊ะ 100% นะครับ ก็คือถ้าอยากให้มันเหมือนเนี่ย ก็คืออาจจะต้องมาแต้มสีตรงอย่างแรกเลยคือด้านหลัง thruster นะ นี่ ผมก็ใช้สีแดงมาหยอดหยอดเอานะครับ แล้วก็ตรง ไหล่ข้างในนี้ ก็คือ ทำตามในรูปนี้แหละ แล้วก็พวก ด้านข้างๆขาแบบนี้มันจะเป็นพลาสติกสีขาวมานะ คือถ้าเราอยากให้มันเนียน ก็หยอดหยอดเอาสีแดงนะครับ แล้วก็อันนี้ตรงวาลแคนนี่ ตรงนี้จะทำยากนิดนึงนะ เพราะมันเล็กมากไอ้สีเหลืองในปืนเนี่ย แล้วก็สติกเกอร์นะครับเขาจะให้เป็นสติกเกอร์แบบนี้มา เป็นสติกเกอร์แบบเหมือนสติกเกอร์ใส แต่มันบางมากนะครับ ก็ระวังนิดนึงตอนติด มันบางแล้วมันก็เล็กด้วย จุดที่ต้องระวังเลยคือ เนี่ย ตรงหัว เนี่ย เซ็นเซอร์ตรงเนี้ยมันเล็กมากเห็นไหม แล้วด้านหลัง แล้วก็ตรงหน้าอกตรงนี้ ตรงไหล่ตรงเนี้ย เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันยากเพราะว่ามันลึกจุดที่มันต้องติดอ่ะ มันเข้าไปลึกนะครับ ก็ระวังนิดนึงด้วยความที่มันบางแล้วมันเล็กอ่ะ เวลามันติดมันติดโป๊ะไปเลยเว้ย แล้วมันก็จะลอกยากนะครับ ก็ระวังนิดนึงเขาให้ โลโก้มา3ฝ่ายไอ้ฝ่ายนี้ผมไม่แน่ใจนะที่เป็นรูปขาวดำเนี่ย มันจะมีทีทาน มีเอลโก้ แล้วก็สหพันธ์โลกนะครับ ผมก็ติดเป็นสหพันธ์โลกแล้วกัน เพราะว่า ไอจิมของสหพันธ์โลกเป็นสีแดงเนาะ ถ้าเป็นเอลโก้เงี้ยมันจะเป็นสีเขียว ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ตลกอย่างอีกนิดนึงขอเล่าไอ้ตรงคอเนี่ย เห็นปะมันจะเป็นสีเทาใช่ไหมจริงๆอ่ะมันเป็นพลาสติกสีแดงเว้ยแล้วเขาให้สติกเกอร์มาแปะทับให้มันเป็นสีเทา ผมก็งงว่าทำไม แค่นี้มันไม่แยกสีมาวะ <laughs> ทำเป็น part สีเทาเพิ่มมาชิ้นหนึ่ง มันจะต้องใช้เงินแค่ไหนเชียว อ่ะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะแปลกนิดนึง ตรงเดือยตรงขาเนี่ยมันจะเป็น เดือยแยกมาแบบนี้ คือเราสามารถต่อแบบนี้ได้ก่อน นี่เสียบออกมาเป็นอย่างนี้กันปึ้งใช่ป่ะ แล้วเราค่อยเอาอันเนี้ยไปเสียบกับตัว part ที่เป็น skirt คือปกติไอเดือยพวกนี้มันจะอยู่ตรงนี้เลย แต่อันนี้มันก็ก็แปลกๆดีเหมือนกัน แล้วก็จุดเขาเรียกว่าจุดประกบตัวเนี้ยผมว่าทำดีนะเหมือนมันซ่อนดีอ่ะอย่างเช่นถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะตรงแข้งเนี่ยมันจะผ่าตรงกลางเลย นะเอา อย่างเนี้ยแต่ผมว่ามันอาจจะเป็นดีไซน์ที่มีรอยตรงกลางแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะ ก็จะเป็นรอยผ่ากลางเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นผ่ากลางจริงแต่ว่ามันจะผ่ากลางชิ้นด้านในชิ้นนี้ แต่ชิ้นเนี้ยมันเป็นชิ้นเดียวแล้วมาประกบเลยมันทำให้แบบ ดูเนียนดีว่ะ detail ก็ โอเคนะสำหรับ high grade เนาะให้ของอะไรมาคือมันก็ไม่ได้แบบหรูหราไม่ได้แบบลายอะไรเยอะท่วมตัวหรอกแต่ผมว่ามันก็โอเคอะ แล้วก็ประกอบไม่ยากนะครับ ชิ้นส่วนไม่เยอะไม่งง เรียบร้อยประมาณนี้ เย่เรียบร้อยเสร็จแล้ว อาวุธนะครับที่เขาให้มาก็เขาจะมีด้าม beam saber มาแบบนี้ มีมาอันเดียวเลยนะโดดๆสำหรับจิมแล้วก็เป็นปืน beam มันเรียกว่า beam อะไร beam rifle เหรอ beam rifle นะครับแล้วก็เขาจะให้มือที่เป็นมือเหนี่ยวไกมา หนึ่งข้างนะครับเป็นข้างขวาแล้วก็จะเป็นมือกำแบบนี้ มาให้มาคู่หนึ่งซ้ายขวานะครับ ก็ผมก็เลยเอามือที่เป็นเหนี่ยวไกมาแตะแปะกับปืนไว้อย่างนี้เลยนะครับเพราะยังไงมันต้องใช้ด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็มีโล่มาให้นะครับแค่นี้ส่วน effect part เขาจะมีมาให้เป็นคู่หนึ่ง effect ไอ้ beam saber ตลกมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันให้ beam <laughs> ด้าม beam มาฝั่งอันเดียวอ่ะ ปั๊บอ๋อ แบบนี้ติดแบบนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเอาไปทำอะไร ผมลองเอาปืนมาใส่นะใส่ไม่ได้ ติดไม่อยู่นี่แบบนี้ ติดไม่อยู่ ตลกดีเหมือนกัน โอเคเรามาดูจุดขยับกันดีกว่าครับ หัวนะครับขยับไม่ได้มากอะไรเลยเนี่ยก้มเงยได้ แค่นี้เพราะว่ามันเป็นบอจอยอันเดียวนะครับ step เดียว ก็ก้มเงยได้ประมาณนี้หมุน จริงๆถ้าปกติแล้วมันจะติดนะเนี่ยติดตรงปากมันเนี่ยมันจะติดตรงเขาเรียกว่าอะไร ปกเสื้อเหรอมันไม่ใช่เสื้อมันเนี่ยมันมีขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเรากระดกหัวมันนิดนึงแล้วเราก็ ฝืนมันหมุนไปหน่อยนึงมันจะหมุนได้รอบเลย นะครับแต่เวลาเล่นก็ระวัง เสาอากาศตรงนี้ด้วยนะอย่างกันดั้มมันจะมีวีฟินข้างหน้าใช่ป่ะเวลาเราจับเราจะจับข้างล่างแบบนี้ แต่อันเนี้ย เวลาเราจับเราจะจับแบบ บนหัวหน่อยเพราะตรงนี้มันเป็นแบนไง ระวังมันนิ้วเราไปจะไปกดมันไอเสามันหักนะครับประมาณนี้นะสำหรับหัวแต่นะก็ยกขึ้นมาได้ ได้ประมาณนี้แขน รวมไหล่นะ แล้วก็ต้นแขนหมุนได้360องศา รวมทั้งไหล่นะต้นแขนหมุนได้360องศานะครับ แล้วก็ข้อศอกงอได้ แบบนี้ ก็ไม่มากไม่น้อย ไม่มากไม่น้อยนะครับ ประมาณนี้สำหรับแขนเนาะ ต่อไปมาดูที่ body นะครับ เอวหมุนได้จริงๆมันหมุนได้รอบแหละแต่มันจะติด skirt ขอบข้างนิดนึงนะครับ ถ้าอยากหมุนได้รอบก็ยกเขาหน่อยนิดนึงเนี่ย แบบนี้ ส่วนกระดกหน้ากระดกหลังไม่ได้นะ เนี่ยมันติดเลย แล้วก็ backpack คือ thruster ขยับไม่ได้นะครับติดตายไป ส่วน skirt ด้านหน้ากระดกได้เป็นบานคู่นะถ้าใครอยากแยกก็ตัดเอามันจะติดกันอยู่ข้างในอ่ะก็คือตัดเอาได้ แบ่งซ้ายขวาได้ skirt ข้างก็กระดกออกมาด้านนี้นิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆแบบนี้ สุดขานะครับ ยกขึ้นมาได้แบบนี้ ส่วนต้นขานะแล้วก็ หัวเข่างอได้ แค่นี้ งอได้ไม่เยอะ ประมาณนี้นะครับ ต้นขาอ้าได้หมุนได้แบบนี้ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะครับเตะออก เตะออกไปได้แค่นี้เพราะว่าติด skirt หลัง skirt หลังมันขยับไม่ได้นะติดตาย ก็จุดของขาเนี่ยทำอะไรไม่ได้มากก็คือ basic สุดๆ อาจจะหมุนได้เนี่ยอ้าได้ประมาณนี้ นะครับ โอเคส่วนปลายเท้านะครับก็ นิดหน่อยแบบนี้ยกขึ้นยกลงได้ เอียงซ้ายเอียงขวามันเป็นบอลจอยอ่ะก็นิดหน่อยแบบนี้ ตัวเกราะตรงนี้ก็ขยับได้นิดนึง แบบนี้ ก็จุดขยับโดยรวมก็ไม่มีอะไรนะธรรมดาแบบ basic แบบโคตรตะละ basic basic ไม่รู้จะ basic ยังไงอ่ะ ส่วนผมสิ่งที่ผมชอบนะสีสันมันทำดีว่ะ หมายถึงสีแดงก็สวยสีเหลืองก็โอเค สีขาวก็คือขาวจั๊วะไปเลยนะครับเพียงแต่ว่า detail เล็กๆน้อยๆมันอาจจะไม่ได้ทำใส่มาให้อ่ะเราอาจจะต้องมาเติมให้มันสวยเอง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลืมบอกไปตรงเกาะตรง หลังมือเนี่ยมันจริงมันเป็นสีขาวนะเขาดันให้แบบนี้มาผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ไปเติม part สีขาวสักหน่อยวะเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มันให้มาเป็นแบบเนี้ย มันก็งงกับลุงบันเขาเนาะ ยังไงก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ต่อเจ้าจิมทูไอ High Grade จิมทูเนาะผมว่าตัวนี้โอเคชอบ คือต่อง่าย detail ก็มีพอประมาณ พอแบบพอตัดเส้นตัดอะไรดูแล้วอะติดสติกเกอร์ซะหน่อย ก็ดูโอเคดูดีเลยนะ แล้วก็สัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แย่สัดส่วนมันก็ปกติแหละตามแบบเหมือนตามอนิเมะอะ แล้วก็ของที่ให้มาก็ไม่น่าเกลียดแต่ว่ามันจะรู้สึก ติดใจนิดนึงตรงการแยกสีของไอ้พวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยทำมาให้หน่อยก็ได้ก็ปะวะ <laughs> ไม่น่าจะคือถ้าสมมุติว่าไอ้เรามันทำมันต้องมีสีแดงใช่ป่ะแต่มันไม่มีสติกเกอร์เป็นไม่มีสติกเกอร์ไม่มีอะไรมาให้เลยเรายังพอแต้มสีเล็กน้อยๆได้แต่ไอ้ part หลังมืออ่ะมึงไม่ทำสีขาวมาเลยวะเนี่ยมันต้องแบบ คือจะให้สวยมันต้องพ่นอ่ะแต่ก็เอาให้มาแบบเนี้ยมันก็ติงตองนี่เนอะไม่รู้ยังไง ประมาณนี้แล้วกัน นะครับสำหรับการ รีวิวเจ้า High Grade Gem 2 ตัวนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันกันพาตัวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ